สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาทำเมนูเครื่องดื่มง่ายๆ แต่หน้าตาน่ากินมากๆ สตรอเบอรี่ทีรามิสุนะครับ แล้วก็จะเสริมเทคนิคด้วยนะครับว่าทำยังไงให้สตรอเบอรี่ทีรามิสุของเราแก้วนี้เนี่ยมีความเข้มข้นหอมมันอร่อย ท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเมนูแก้วนี้ต้นทุนเท่าไหร่ ถ้าทำขายควรจะขายเท่าไหร่ดี ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มปั่นสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งครับ นี่นะครับเราก็จะประมาณแค่นี้ ผมจะแช่เจลาตินในน้ำก่อนนะครับ พักไว้สักประมาณ 5 นาทีเพื่อให้เจลาตินดูดน้ำครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยครับ คนให้น้ำตาลละลายครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผมใส่สีแดงลงไปนิดนึงครับ เพิ่มให้สีแดงขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ เพิ่มความเปรี้ยวนะ แล้วก็ตามด้วยเจลาตินนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดสักนิดนึงก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ บิดเตาแล้วก็ยกลงเทใส่พิมพ์นะครับ เราช้อนฟองออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นครับ แล้วนำไปแช่เย็นครับ นี่ก็เป็นเยลลี่นะครับ ที่เราทำเตรียมไว้ เอาออกมาจากตู้เย็นนะครับ ก็เซ็ตตัวดีแล้วนะครับสำคัญนะเวลาแช่นี่จะต้องหาฟิล์มถนอมอาหารมาแรปปิดปากด้านบนด้วย ไม่งั้นข้างบนจะแห้งนะครับ เราก็จะทำการกรีดด้านข้างนะครับ เพื่อให้ตัวเยลลี่ของเรานะครับ ออกมาจากพิมพ์นะ แล้วเราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นในส่วนของ base กันก่อนนะครับ เราก็เทเดบิกวิปปิ้งครีมแดรี่แท้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากยุโรปลงไปในเหยือกก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงสตรอเบอรี่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย จากนั้นก็เติมนมสดลงไปนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย เราก็จะได้เป็นน้ำสตรอเบอรี่ ครีมข้นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวครีมชีสนะครับ ผมก็จะเทเดบิกวิปปิ้งครีมแดรี่แท้ลงไปเดบิกวิปปิ้งครีมแดรี่แท้นะครับ กับขวดทรงใหม่ใช้งานง่ายสะดวกสบาย สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนะครับ หรือช่องทางออนไลน์เดบิกไทยแลนด์ครับ จากนั้นผมก็ใส่ครีมชีสลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ตีเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่นมสดจืดลงไปเลยครับ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลย จากนั้นผมก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสตรอเบอรี่ทีรามิสุนะครับ ขอชิมก่อนนะครับ หน้าตาน่ากินมากอ่ะ เวลาดูดนะเราต้องดูดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ รสชาติได้2รสชาติเดี๋ยวขอชิมหน่อย มีท็อปปิ้งที่เป็นเยลลี่สตรอเบอรี่ด้วยนะครับ โอ้ยอร่อยมากสำหรับสตรอเบอรี่ทีรามิสุแก้วนี้นะครับผมใช้นี่เลยครับ เดบิควิปปิ้งครีม dairy แท้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากยุโรปนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปหรือช่องทางออนไลน์เดบิกไทยแลนด์นะครับเหมาะสำหรับเชฟนักทำเบเกอรี่และเครื่องดื่มมืออาชีพนะครับ ตัวนี้ทำให้ได้รสชาติหอมมันอร่อยหอมนมมากๆนะครับเสริมรสชาติให้เมนูเครื่องดื่มของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นรสชาติลงตัวมากๆนะกลมกล่อมหอมมันอร่อยจริงๆเดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูว่าแก้วนี้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับแต่บอกเลยอร่อยจริงๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสตรอเบอรี่ทีรามิสุของเรานะครับหน้าตาน่ากินมากๆเลยเราดูวิธีการทำแล้วนะครับต่อไปเรามาดูการคำนวณต้นทุนบ้างผมจะทำตารางคำนวณต้นทุนแบ่งเป็น2ตารางนะครับตารางแรกจะเป็นเยลลี่สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็อีกตารางหนึ่งจะเป็นการประกอบร่างของสตรอเบอรี่ทีรามิสุของเรานะครับในส่วนของเยลลี่สตรอเบอรี่นะครับวัตถุดิบก็จะมีน้ำสะอาดนะครับผงเจลาตินน้ำตาลทรายน้ำมะนาวสตรอเบอรี่เราใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับแล้วก็สีผสมอาหารครับวัตถุดิบทุกตัวผมก็จะใส่ค่ายิวนะครับอันนี้จะเป็นค่ายิวโดยประมาณถามว่าตัวเลขนี้มาจากไหนเป็นการกะประมาณเฉยๆนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเป็นของเหลวที่ไม่มีความข้นหนืดมากผมจะตีไปสักประมาณ 98% คืออาจจะมีติดที่ขวดนิดหน่อยซึ่งน้อยมากนะครับเกือบ 100% แต่ให้เผื่อๆไว้นิดนึงนะครับส่วนอันไหนที่มันเป็นความหนืดหน่อยหรือมีโอกาสที่จะติดส่วนไหนยังไงเนี่ยก็เพิ่มเป็น 95% นะครับแล้วผมก็จะมีค่าเผื่ออื่นๆให้อีก 10% ครับค่าเผื่ออื่นๆก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้นะครับหลังจากที่ทำเป็นเยลลี่แล้วเนี่ยผมตัดเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าได้ประมาณ30ชิ้นนะครับใช้เงินประมาณ 41.98 บาท ตัวเลขนี้แหละเราจะนำไปใช้ในตารางต่อไปครับต่อไปมาดูตารางของสตรอเบอรี่ทีรามิสุบ้างนะครับวัตถุดิบหลักที่เราใช้นะครับเดบิกวิปปิ้งครีม dairy แท้นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับช่วยเพิ่มความกลมกล่อมหอมมันอร่อยให้กับทีรามิสุสตรอเบอรี่แก้วนี้ของเรานะครับเช่นกันนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมใส่ค่ายิวเหมือนกันเลยนะครับในส่วนของ Lady Finger ที่เป็นท็อปปิ้งนะครับสตรอเบอรี่สดนะครับเยลลี่สตรอเบอรี่ที่เราทำขึ้นผมให้ค่ายิวเป็น 100% นะรวมถึง packaging เช่นแก้วและหลอดชาไข่มุกนะครับอันนี้ผมก็ให้เป็น 100% เหมือนกันนะครับ ผมก็ยังมีค่าเผื่ออื่นๆให้อีก 10% ด้วยนะครับหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ย ทำได้ประมาณ3แก้วครับต้นทุนต่อแก้วอยู่ที่ 55 บาท 10 สตางค์ มาดูราคาขายกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเหมาะสำหรับร้านอาหารประเภท fast casual นะครับหรือว่าร้านอาหารห้องแอร์ ในห้างหรือเป็นร้านที่มีพนักงานบริการนะครับต้นทุนของอาหารก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-35% ของราคาขายนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 157 บาท 42 สตางค์ เวลาขายนะครับผมขาย 159 บาท แก้วหนึ่งนะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ 103 บาท 90 สตางค์ บางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยทำไมราคาแพงจัง สังเกตไหมครับ ตอนนี้กาแฟนะครับ ร้านทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นยูสุแบ็คคอฟฟี่นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่กาแฟ 1-2 ช็อต กับน้ำเชื่อมไซรัปนะครับ นั่นก็ปาเข้าไป 90 กว่าบาทแล้วนะ เพราะฉะนั้นราคานี้กับร้านอาหารประเภทนี้ถือว่าเป็นราคาปกตินะครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เป็นเมนูสร้างสรรค์ เราตกแต่งให้มีความสวยงามน่าสนใจนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ รสชาติมีความหอมมันกลมกล่อมอร่อยมากๆ เคล็ดลับอยู่ตรงที่เราใช้เดบิควิปปิ้งครีมเดลี่แท้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากยุโรป หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป หรือช่องทางออนไลน์เดบิกไทยแลนด์ ลองนำสูตรนี้ไปเป็นเมนูเสริมที่ร้านดูนะครับ